เคยสงสัยไหมว่าทำไมชายไทยก่อนบวชต้องเป็นนาค ยังเรียกว่าบวชนาคด้วย ลองมาสืบหาต้นเหตุของประเพณีการบวชนาคในปัจจุบันกันเถอะ ครั้งสมัยพุทธกาลมีนาคตนหนึ่งเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เมื่อฟังธรรมมากเข้า ก็เกิดความรังเกียจในชาติกำเนิดของตนเอง นาคคิดหาวิธีที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์ นาคระลึกถึงพระพุทธเจ้า เห็นว่าทรงเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การบวชเป็นพระภิกษุในสำนักของพระพุทธเจ้าคงเป็นหนทางที่ช่วยได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงจำแลงร่างเป็นมนุษย์ แล้วเข้าไปขอพระเถระบวชเป็นพระภิกษุ เมื่อพระภิกษุทั้งหลายยินยอมให้นาคจำแลงบวช นาคในร่างของพระภิกษุก็ปฏิบัติศาสนกิจต่างๆเหมือนพระภิกษุทั่วไป แล้วเลือกจำวัดยังกุฏิท้ายสุดของพระวิหารร่วมกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ตอนหลับ นาคก็ไม่ยอมหลับ เพราะกลัวว่าตนจะคืนร่างเดิม พอพระภิกษุเพื่อนร่วมกุฏิออกไปเดินจงกรม นาคก็วางใจหลับนอนไป ร่างจึงกลายเป็นนาคดังเดิม ต่อมาพระภิกษุรูปนั้นกลับมายังกุฏิ เห็นนาคนอนขดอยู่ในกุฏิก็ตื่นกลัว จึงร้องเสียงดัง จนพระภิกษุรูปอื่นสงสัยพากันเข้ามาดู เมื่อภิกษุทั้งหลายมาถึงกุฏิที่นาคนอนขดอยู่ก็ถามขึ้นว่า ท่านร้องเสียงดังด้วยเรื่องอะไร พระภิกษุผู้พบนาคนอนอยู่ในกุฏิตอบว่า ท่านทั้งหลาย กุฏิของเรามีนาคนอนอยู่ เมื่อนาคได้ยินเสียงคนข้างนอกก็ตื่นขึ้น แล้วกลายเป็นพระภิกษุตามเดิม พระภิกษุทราบแล้วว่า พระภิกษุรูปนี้เป็นนาคจำแลงมา จึงถามว่า ท่านเป็นใคร นาคตอบว่า เราเป็นนาค พระภิกษุทั้งหลายถามต่อว่า แล้วท่านทำเช่นนี้เพราะเหตุใด นาคจึงเล่าสาเหตุที่ต้องจำแลงร่างเป็นคนมาบวชให้เหล่าพระภิกษุฟัง พระภิกษุทั้งหลายนำเรื่องทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงประกาศให้ประชุมสงฆ์ จากนั้นพระองค์ตรัสกับนาคว่า เธอเป็นนาคไม่สามารถเจริญในพระธรรมวินัยของเราได้ หากเธอปรารถนาเป็นมนุษย์ ขอให้เธอรักษาศีลแปดในวันที่สิบสี่ สิบห้า และแปด ผลบุญแห่งศีลจะส่งผลให้เธอพ้นจากชาติกำเนิดที่เป็นนาค และจะได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติถัดไป นาคฟังคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่า นาคไม่สามารถเจริญในพระธรรมวินัยของพระองค์ ก็บังเกิดความเสียใจ ส่งเสียงร้องไห้แล้วจากไป สาเหตุหนึ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้นาคบวช เพราะนาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากเหตุการณ์นาคจำแลงเป็นมนุษย์มาบวช กลายเป็นคำถามในคำขอบรรพชาที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ดังคำที่ว่า มนุษย์โสสิ เธอเป็นมนุษย์หรือไม่ คำถามนี้เป็นการเตือนใจให้กับคณะสงฆ์ยึดมั่นในพระวินัยของพระพุทธเจ้า ยังเป็นการสะท้อนถึงความใส่ใจของคณะสงฆ์ในการตรวจสอบที่มาที่ไปของผู้บวชอีกด้วย นาคปรารถนาเกิดเป็นมนุษย์มีมานานแล้ว อดีตพระชาติหนึ่งของพระราหุลเคยเกิดเป็นนาค มีนามว่าปทวินทรนาคราช ก็มีความรู้สึกรังเกียจในชาติกำเนิดของตนเองที่มีรูปลักษณ์ที่น่ารังเกียจ จนกระทั่งนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสาวกมายังนาคพิภพ ในตอนนั้นเอง นาคก็ได้เห็นสามเณรน้อยน่าเลื่อมใส สามเณรน้อยรูปนี้คือพระโอรสของพระพุทธเจ้า นาคจึงอธิษฐานขอให้ในภายภาคหน้า ได้เกิดเป็นพระโอรสของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใดในอนาคต ต่อมาในสมัยพระสมณโคดมพุทธเจ้า จึงได้กำเนิดเป็นเจ้าชายราหุล พระโอรสแห่งเจ้าชายสิทธัตถะกับเจ้าหญิงยโสธรา ภูริทัตชาดก นิทานที่เล่าถึงอดีตพระชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ทรงเกิดเป็นนาค ก็มีความปรารถนาอยากเกิดเป็นเทวดา ท้าวสักกะเทวราชทรงชี้แนะให้พระภูริทัตรักษาศีล จะได้เกิดเป็นเทวดาในภายภาคหน้า การที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะให้นาคสึก แล้วเปลี่ยนมาถือศีลแทน เพราะศีลมีอานิสงส์ให้เกิดในสุคติภูมิ คือโลกมนุษย์และสวรรค์